ด่วนพายุตาปะขึ้นฝั่งอิทธิพลทางอ้อมจัดฝนหนักโดนไทยเต็มๆพื้นที่ใดจะเป็นอย่างไรอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 10-23 กันยายนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพุธที่ 10 กันยายนครับกลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ เมื่อวานนี้ทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรครับมีฟ้ามีฝนตกไปถึงไหมครับ ก็มาลุ้นกันต่อครับเพราะว่าสภาพอากาศหลังจากนี้ไป ก็ยังคงมีฝนได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็จะมีทั้งฝนเพิ่มขึ้นและก็ฝนลดลงตามปัจจัยต่างๆดังต่อไปนี้ครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึงช่วงวันที่ 23 กันยายนครับ ก็พบว่าในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 10-11 กันยายนประเทศไทยยังคงมีฝนกระจายได้อยู่นะครับจากอิทธิพลทางอ้อมหลังจากที่พายุตาปะขึ้นฝั่งนะครับส่งผลทำให้ดึงมรสุมพัดปกคลุมไทยแรงขึ้นบวกกับในร่องฝนครับที่ขยับปกคลุมอยู่ประเทศไทยตอนบนครับจึงส่งผลทำให้หลายพื้นที่ ทั้งสี่ภาคตอนบนนะครับยังคงมีฝนชุกได้ แล้วก็อาจจะมีฝนตกสะสมครับทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะครับบริเวณจังหวัดพิจิตร พิษณุโลกสุโขทัยเพชรบูรณ์ครับพื้นที่ดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลันมากที่สุดครับ รวมถึงน้ำป่าไหลหลากด้วยต้องเฝ้าระวังครับและนอกจากนั้นครับบริเวณภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับในช่วงนี้ก็จะมีน้ำหนุนขึ้นนะครับทำให้เกิดน้ำรอการระบายในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับอย่างทางด้านจังหวัดสมุทรปราการนะครับหลายพื้นที่เจอน้ำหนุนเข้ามาน้ำก็ท่วมกันในหลายพื้นที่นะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับยังคงมีฝนตกหนักได้ครับโดยเฉพาะฝั่งอันดามันครับแล้วก็พี่น้องชาวเรือชาวประมงก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับในช่วง 1-2 วันนี้ และก็หลังจากนั้นครับในช่วงประมาณ 12 เป็นต้นไปครับยังคงมีฝนกระจายได้อย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงประมาณวันที่ 17 กันยายนครับมีโอกาสเจอฝนชุกฝนหนักได้บางพื้นที่บางแห่ง แล้วก็บริเวณภาคเหนือภาคอีสานนะครับในช่วงประมาณ 17-18 จนถึงช่วงประมาณ 20 กันยายนนะครับฝนก็จะลดลงบ้างแต่ในหลายพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนชุกได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็จะกลับมาชุกหนักอีกครั้งเพิ่มอีกครั้งครับในช่วงประมาณ 22 เป็นต้นไป ดังนั้นครับจากสถานการณ์ฝนณขณะนี้ ก็ยังคงมีฝนลดฝนเพิ่มได้ในแต่ละช่วงวันนะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ 10-15 กันยายนครับ โดยในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 10-11 กันยายนประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักได้บางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่นะครับบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล เนื่องจากแนวร่องมรสุมนั้นพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือนะครับรวมถึงบริเวณภาคอีสานตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางได้พัดปกคลุมอยู่ทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็บริเวณอ่าวไทยครับ สำหรับในช่วง 12-15 กันยายนนะครับบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน ฝนก็จะเริ่มลดลงนะครับส่วนบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลภาคกลางและก็ทางด้านภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งครับ เนื่องจากแนวร่องมรสุมครับจะเลื่อนลงมาพาดผ่านถึงบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคอีสานตอนล่างครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยครับ แต่ก็ด้วยกำลังปานกลางสำหรับในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 10-11 กันยายนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็บริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรส่วนในช่วง 12-15 กันยายนนะครับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันและก็อ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงมีกำลังปานกลางครับโดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ ทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ10 กันยายนครับ ในวันนี้ครับหลายพื้นที่ยังคงมีฝนชุกฝนหนักได้นะครับ จากการที่มรสุมถูกเหนี่ยวนำทำให้แรงขึ้นนะครับบริเวณภาคเหนือก็มีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาค มีฝนชุกฝนหนักบางแห่งครับ บริเวณภาคอีสานครับวันนี้ฝนขยับขึ้นตอนบนมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นฝนค่อนข้างชุก บริเวณภาคกลางครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคเป็นฝนตั้งแต่ปานกลางถึงหนักครับภาคตะวันออกครับวันนี้ก็ยังคงลุ้นได้ตั้งแต่ปานกลางถึงหนักครับส่วนภาคใต้ครับวันนี้ฝนลดลงในหลายพื้นที่ส่วนภาคใต้ครับวันนี้ก็ยังคงมีฝนได้ในบางพื้นที่บางแห่งครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ60-70 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานครับมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60 ของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคาย หนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคาม ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ พื้นที่ตอนล่างๆของภาคอีสานวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ในบางพื้นที่บางแห่งครับวันนี้ฝนก็ลดน้อยลง โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ 32-33 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ40% ถึง 60%ของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ 32-34 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคตะวันออกครับ ในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40% ถึง 60% ของพื้นที่อาจจะมีฝนชุกบางแห่งครับวันนี้ก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณ30% ถึง 40% ของพื้นที่ส่วนมากครับมีลุ้นบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณ30% ถึง 40% ของพื้นที่ มีลุ้นครับบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 31-34 องศาเซลเซียสโดยตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ